กำลังสร้างตัวละครนี่แหละ
โอเค
นี่เราต้องให้รู้ว่าเราสตอง จี โอ้โหนี่ฉันมีกล้ามขนาดนี้เลยเนี่ย คุณในจินตนาการเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน
ของเรามีโปเกมอนเต็มไปหมด เราเรียกว่าโปเกมอนนะ
เฮ้ยดูกระหล่องอุ้ยตายละโห มันปรับได้ขนาดนี้เหรอ torso size เนี่ย
ต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่าพาวใช่ไหม
แพล นี่แหละพรุ่งนี้เซิร์ฟนี้ปิดถูกไหมเพราะว่าจะเปลี่ยนคอมเซิร์ฟนี้จะไม่มีอยู่จริงถูกปะ
<chuckles>
เธออย่าหักหลังฉันนะ
จับ เราต้องวิ่งไปต่อยไก่มัน
ต้องวิ่งแหละเธออย่าหักหลังฉันแล้วเล่นเซิร์ฟนี้ต่อนะบอกเลย
ใช่ใช่ เพราะอย่างไอตัวพาวดีมผมก็ต้องไป craft สร้อยมันมาถึงจะได้
อ้าว
นี่แหละ
skill อะ
สัมผัสได้
ไอที่ผมบอกมันล็อกอยู่อะ
เดี๋ยว
เราไม่มี Pal Sphere มันไม่มีโปเกบอล
ต้อง craft ก่อนสิ
<chuckles>
นี่แหละนี่แหละใช่เลย เดี๋ยว ส่งผม เท่ปะล่ะเท่ปะล่ะ พี่แต่ละอะไรเนี่ย ได้เหรอ ก็ยังยืนยัน <laughs> คนที่เล่นกับฉันคือคนที่น่าเศร้าที่สุดในโลก <laughs> ทำยังไงกับคิ้วดิคิ้วเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยฉันเปลี่ยนสีคิ้วยังไงเนี่ย
เหรอ
อ่าเปลี่ยนในเฟซ
เถื่อนมาก
เฟซเหรอโอเค เจอละอุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอุ้ย
เดี๋ยว
ตกใจ ตายละ
หนีไปไหนเจ้าหนู
You cannot edit มันขึ้นเตือนเลยอะ มันขึ้นเตือนเลยว่าถ้าแกเลือกหน้าแบบนี้แกจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะโอเค
ไม่แต่อาจจะ
จริงอะ
ยังชอบแบบนี้อยู่ เนี่ยตัวจริงเลยเซตัวตึงเลยเนี่ย บ้าจริงอย่าหัวเราะ
อืมมีคนตายแล้ว
สติมาสติมาเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อน มาถึงตรงนี้ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะ
อืม โอ้ ลุมยิงเลย
เดี๋ยวนะถ่ายรูปแชร์ให้เพื่อนปั๊บ โอเค ใจถึงใกล้ถึง สวัสดีหัวเขียว โยแมน
เออเว็บอยู่ตรงนี้
อุ้ยเลเวล 8แล้ว
ใจเย็นเราคุยกันก่อน สวัสดีดูกล้ามแขนเราสิ แขนเราใหญ่กว่าหัวอีก
ที่ลืมปรับกล้ามขา
เราจะไปต่อยต้นไม้ เราขอต่อยกัน แข็งแกร่ง ท่านเอมมา เซจะต่อยต้นไม้นี้เพื่อท่านเอมมา <laughs> เฮ้ยต่อยหินได้ด้วย
โยนมั่วเลยแบบเนี้ย
ท่านเอมมาไม่รับรักเซ เซจะต่อยหินนี่จนกว่าท่านเอมมาจะรับรักเซ มันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป โอเค โอ้โหนี่เฮ้ยต้นไม้หักได้เว้ย <gasps> ไม่นะเราเผลอทางป่าไปแล้ว ไม่มีใครเห็น
Yes
สร้าง อุ้ยไม่ กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้ง โอ้ย
เราสงสัยว่าเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์ออก ถ้าเราจะเอาออก
ฝันด้วยความโกรธแค้น เธอดูตัวฉันเธอดูตัวฉัน
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่แล้วเนี่ย บ้าบอมาก เธอถ่ายรูปเหรอฉันได้ยินเสียงถ่ายรูปถ่ายรูปตอนเราไม่เหรอ
มีวัน
เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้
โน
อย่ามาแตะเตียงแล้ว
แล้วคือมันไม่ยอมกลับเข้าบอลด้วยเนี่ยเรื่อง
เธอทำให้ฉันไฟไหม้ด้วยการวางไอ้สิ่งนี้ไว้ตรงนี้
ไม่ได้
โอเค มาลอง
สร้างเตียงแล้วมาจะสร้าง
คือตู้อื่นกลับหมดเลยไอ้ตัวผีไม่กลับ
นอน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  นอนพร้อมกันมันน่าจะทำให้นั่นช้าไวขึ้นไม่มีติดไม่มีหลังคา ไปแล้วไปแล้วไม่มีหลังคา
คือหายแล้ว
ชีวิตต้องยากขนาดนั้นเหรอ
เราไม่มี
เออ
เราไม่มีไม้พอ
เราน่าจะมีนะเดี๋ยว
เอาไอ้ แฮมด้วย
หลังคาอาจจะละ โอเค
นี่มันนกอะไรวะเนี่ยสักหน่อยไหมเนี่ย
อ่ะ กดโอเคนอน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 
ตีตู่ทีนึงก่อน
นอนได้แล้วก็
เฮ้ยรู้สึกเอ็ดเหรอ
หิวอ่ะแกะตัวนั้น เลียปากแล้ว1 2 3คิว ลูกบอลเราไปแล้วนี่หว่าเราลืมช่วยด้วยมันไล่ทำร้ายเราอยู่
โปเกมอนเดี๋ยว โปเกมอนบัตรอาร์ค
แก ข้ามาทวงสิทธิ
เออ
ให้หายเหนื่อยก่อน ตระกูลวาดูช่อง
ผมจะโดนแบนไหมเนี่ยผมมีโปเกมอนสองตัว
สู้ไว้เอาละนะตัวคิวนะ1อุ้ยไอ้ยะตายแล้วเราฆ่ามันอีกแล้วอะโอ้
เดินตามได้ เดี๋ยว
pickaxe แข็งแกร่งมาก
อย่าวิ่งหนีเราสิ <chuckles>
จงครับชุดพี่เซแกะแห่งวาดูช่อง เราจะตั้งชื่อฐานนี้ว่าวาดูช่อง
Add to party
เอ๊ รู้สึกผิดมากเลยอะ เฮ้ยนี่ดูชุดสิโอ้โหท่านเอมมาต้องหลงรักเซในชุดนี้ถ่ายรูปไว้แล้วเดี๋ยวไปวาดเลย
คนป่าลง
<laughs> ถ่ายรูปก่อน มีแกะวาดูช่องด้วยนะถ่ายรูปส่ง ฟันก่อนเลยแล้วกัน อายา พี่ไม่ได้จะตีหนูพี่ขอโทษ โอ้ยฟันโดนใครฟันโดนใคร โอ้โห ฟังแค่เสียงก็รู้สึกว่าใจร้ายมากเลยเนี่ย โอ้ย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 ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ยแข็งแล้วแข็งตัวอะไร
โอ้โฮ
ช่วยพี่ด้วย
รอให้เรามีปืนก่อนนะ
สำเร็จไหม ไม่สำเร็จด้วยอ่ะ แกแข็งแกร่งไปแล้วนะ
เฮ้ยมันช่วยกันนะ อ้าว
เออ ยังจะ 64% อีกวะเนี่ย
ๆโอเค
มันแก่งไหมป่ะ83แล้วเออดี โอเคได้เพนกวินมาตัวหนึ่งละช้างเลเวล34เราไหวเฮ้ยมีไข่ด้วยอ่ะดูดิ ไปดูไข่กันเถอะ
ใคร
<gasps> นี่ไง ไข่ใครอ่ะขโมยกันเถอะทุกคน
อุ้ยเลเวล11แล้ว
พัดมาขโมยไข่กันเถอะพูดสิว่าอนุญาตเราจะได้หยิบมัน <laughs> โอเคฮึบ
เหยียบสิ
ไข่อะไรกันนะ
ไม่มีอะไรมาเคลมเราไม่มีแม่มา
ไม่มีแม่หรอกแม่มันตายไปด้วยฝีมือของพวกเราสองคนละ
แล้วนี่ไงตัวผีอะน้องเพชรผมใช้อยู่
สู้มันสู้มัน แกอย่าหนีแกอย่าหนี หน้าตาดีอย่าหนีขอร้อง เอ้ยเอ้ยฟันไม่โดน
มันเร็ว มันต้องใช้อาวุธระยะไกล
สงสัยต้องใช้แหละ ปุ่มไหนนะ โอ้โหเธอเห็นปะมันวิ่งชนเพื่อน
โอ้ มัน <chuckles>
มันวิ่งชนจิ้งจอกล้มโหดมากอะ
คน